นวัตกรรมที่ทำให้วงการการแพทย์ต้องสะเทือนค่ะ
แล้วก็นับเป็นที่แรกนะครับของอาเซียนที่ได้มีการ
ที่แรกของ
ที่แรกของ
ออกแบบและ
อาเซียน
อาเซียน
ทำ
ห้องผ่าตัดที่อัจฉริยะทันสมัยที่สุดใน
โอ้โห
เอเชียน
สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baebae Channel อ่ะโมเมนต์เนาะเจ้าของช่องเด้เจ้าของช่องหายไปใส่
เจ้าของช่องอยู่นี่เองนะคะ สบายดียินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแบแบบูบี
ไปดี แบแบบบี Channel
Channel อ่าเป็นไงทุกคนสบายดีบ่เนาะกำลังเห็ดหยังอยู่ มื้อนี้กลับมาเสิร์ฟความสดใสร่าเริงให้อีกแล้วเนาะในมื้อนี้เนาะมื้อนี้เฮากับบ่เหงาได้เฮามาเฮ็ดคลิปสองคนเนาะ
แม่น
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังหยุดๆเดี๋ยวพาเว้าก่อนเนาะให้ทุกคนที่เข้ามาใหม่เนาะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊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 ง
กดแชร์กด subscribe กิ้ง
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงตาดำตัวน้อยๆคนนี้เนาะก็เว้าทุกคลิปออนทุกคลิปเลย โอเค หลังจากทุกคนกดแล้วเนาะมื้อนี้ก็ขอเว้าเป็นภาษาไทยกลางเนาะเพื่อให้อ้ายเอื้อยทุกคนแบบเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะนะแล้วเรากำลังฝึกเว้าภาษาไทยอยู่เด้อถ้าเว้าผิดคำใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
ขอโทษขออภัย
อันนี้เฮาเข้าเลยเนาะว่ามื้อนี้เฮาจะเป็นหยังคุณลุง
มาให้คลิป react เช่นเคย
React React อะไรอ่ามื้อนี้เฮาสิมา React เกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ของวงการแพทยศาสตร์เนาะที่อยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองอ่าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นั่นเองเนาะว่าแบบล้ำส่ำใดหั้นนะเพราะว่าเห็นแบบหลายคนกับคอมเมนต์เนาะอยากให้เฮา react คลิปนี้เนาะว่าจะเป็นจังไดเนาะเฮาก็รู้สึกมีความสนใจอีหลีเนาะนวัตกรรมแพทยศาสตร์ของเฮาเนาะและเวลาคลิกเข้าไปเนาะแล้วจะเห็นแบบเพิ่นโพสต์ขึ้นหน้า
แม่
status ของเพิ่นน่ะนะก็คือว่าแบบตอนห้องอ่ะผ่าตัดไฮบริด ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าในนั้นจะเป็นนวัตกรรมอันใดที่ล้ำสมัยบ่หยังหั้นนะ
แม่
ถ้าทุกคนอยากฮู้เนาะไปเบิ่งพร้อมกันนำเฮาที่นี่ที่เดียวในโลกครั้งแรกเลยเด้อโอเคนะคะ ไปดูกันเลย โอเคก่อนจะเริ่มต้นคลิปเนาะเฮาก็ขออนุญาตเจ้าของช่องเนาะก็คือหาหน้าที่แพทย์ธรรมศาสตร์เนาะที่ว่าเอาคลิปเพิ่นมา react เนาะเพราะว่าคลิปเพิ่นก็ให้ความรู้แก่ทุกคนได้หลายเนาะแล้วก็เป็นที่แบบชื่นชอบมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแบก็ขออนุญาตมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะงั้นเราไม่รอช้านะคะเราไปดูกันเลยนะคะ โอเคเราจะเริ่มต้นคลิปนะคะ ห้านาทีกับแพทย์ธรรมศาสตร์ อะไรอะ ห้องผ่าตัดที่อัจฉริยะทันสมัยที่สุดใน
โอ้โห
เอเชียน
ที่หนึ่งในเอเชียเลยเหรอเนี่ย
ห้องผ่าตัดอัจฉริยะ อ๋อ
ห้องผ่าตัดระบบไฮบริดเนี่ยนะครับ
โอ้โห
โดยทั่วไปเนี่ยหมายถึงห้องผ่าตัด
โอ้โห
ที่ออกแบบมาสำหรับการรักษาผู้ป่วยโดยวิธีผ่าตัด และวิธีที่ไม่ต้องผ่าตัดให้อยู่ในที่ที่เดียวกันที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยโดยส่วนใหญ่
โอ้ ไม่ คือความรู้สึกแรกตอนเราเราเห็นนั่นห้องผ่าตัดอะ คือมันล้ำมากๆนะคะ คือยังไม่เคยเห็นห้องผ่าตัดที่แบบทันสมัยขนาดนี้มาก่อนนะ
ใช่
แต่แบร์ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะพูดถึงอะไรนะคะ แต่ว่าพอเห็นห้องผ่าตัดปุ๊บบันหนึ่งบันหนึ่งต่อเลยค่ะ
ใหญ่จะเป็นระนาบเดียว ไม่สามารถจะรักษาโรคหลอดเลือดได้ทุกส่วนของ
อือฮึ
โอ
ร่างกาย
โอ้โห
้แบบพวกเราเลือดตีบใช่ไหม
จึงเป็นที่มาของห้องผ่าตัด
ใช่ใช่
ไฮบริดของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ โดยทำการออกแบบร่วมกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ และวิศวกรเนี่ยทั้งในและต่างประเทศนะฮะ
อืม
ว้าว
เพื่อที่จะมาตอบโจทย์เราว่าเราจะ
ล้ำมากๆค่ะ
ทำการรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดเนี่ยในทุกส่วนของร่างกายได้อย่างไร คำตอบก็คือออกมาว่าเราจะต้องทำการติดตั้งนะฮะเครื่องเอ็กซเรย์คุณภาพสูงเนี่ยแบบสองระนาบ
โอ้โห อ้า
ยังกับดูในอนายุคอนาคตเครื่องมือ
ในห้องผ่าตัด เราออกแบบมานะครับ เพื่อที่จะทำการรักษาได้ทั้งวิธีการผ่าตัด และ
โห
การรักษาผ่านสายสวนหลอดเลือดโดยใช้เครื่องเอ็กซเรย์คุณภาพสูงเนี่ยนะครับ
คือผ่าตัดหลอดเลือดอะมันยากมากๆเลยนะคะ
ได้ในทุกส่วนของร่างกายมีการจัดเรียง
ใช่ แล้วก็ยังได้ทุกส่วนในร่างกายด้วยอีกโอ้สุดยอด
อุปกรณ์หรือกับเตียงผ่าตัดเนี่ยที่สามารถทำงานสอดคล้องประสานกันกับเครื่องเอ็กซเรย์เนี่ยได้อย่างลงตัว
เก่งมากๆเลยนะการแพทย์ไทย
เพื่อที่จะมีการจัดตำแหน่งของเครื่องเอ็กซเรย์นะครับกับผู้ป่วยเนี่ยให้สามารถจะทำการรักษาทั้งสองอย่างเนี่ยโดยไม่เป็นอุปสรรคต่อกัน
อืม
อันนี้ก็เป็น
อืม
โอ้โห
ความพิเศษของห้องผ่าตัด
แนวคิดสุดยอด
ไฮบริดของ
ล้ำมากๆ
เลย
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
แล้วก็นับเป็นที่แรกนะครับของอาเซียนที่ได้มีการ
ที่แรกของ
ที่แรกของ
ออกแบบและ
อาเซียน
อาเซียน
ทำห้องห้องผ่าตัดไฮบริดแบบนี้ครับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดเนี่ยสามารถจะรักษาในห้องผ่าตัดไฮบริดของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะครับ
แต่จะพูดตามจะทำไมเนี่ย ที่แรกของอาเซียนค่ะ
ก็คือ
อืม
ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองแต่เดิมเนี่ยต้องรักษาโดยการผ่าตัด
โอ้โห สุดยอดค่ะ
ซึ่งจะมีแผลใหญ่นะครับ
อ่าใช่ ใช่ผ่าตัดกะโหลกออกมา
แล้วก็มีผลกระทบต่อคนไข้มาก ผลกระทบต่อสมองมากเนี่ยลดปริมาณการผ่าตัดลงเรื่อยๆนะครับ
อืม
มามาเป็นการรักษาผ่านสายสวนหลอดเลือดแทนนะ
อ๋อ
ซึ่งการมีสองระนาบเนี่ยทำให้เราเห็นณขณะหนึ่งๆเนี่ย
คือแบบ
สองมุม
ทุกอย่างมันมัน
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นลักษณะหลอดเลือดที่วิ่งซ้ายขวาและก็หน้าหลัง
ดูทันสมัยไปหมดเลยอะ
เราดูซีรีส์เกาหลีว่าล้ำละ
ด้วยเพราะฉะนั้นการทำ
เจอประเทศไทยสุดไปเลย
การใส่อุปกรณ์สายสวนผ่านหลอดเลือดเนี่ย
ก็มีห้องผ่าตัดที่เราเคยเข้านะ ก็ยังไม่ล้ำขนาดนี้นะคะ
ในในหลอดเลือดสมองหรือหลอดเลือดที่มีความซับซ้อนทางกายวิภาคเนี่ยจะ
ใช่
อืม
ทำได้ ประโยชน์ที่คนไข้ได้รับเนี่ยจากการทำการรักษาในห้องไฮบริดนะครับหนึ่งเลยก็คือว่า
อืม
เนื่องจากเรามีการประเมินผลการรักษาและแก้ไขภาวะแทรกซ้อนได้ทันทีนะฮะในใน
อืม
ในห้องเดียวเนี่ยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยปลอดภัยมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็คือ
คือ
ในผู้ป่วยที่เป็นโรคแต่เดิมนี้เป็นโรคที่ซับซ้อนมากการรักษายากมากๆเนี่ยแต่เดิมแทบจะทำไม่ได้การรักษาไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะฮะในปัจจุบันก็จะทำให้เรารักษาผู้ป่วยเหล่านี้ได้ได้เพิ่มมากขึ้นนะฮะหลอดเลือดนอกจากหลอดเลือด
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ ได้มีโอกาสได้รักษามากขึ้นขึ้น
โอกาสหายดีเยอะขึ้นนะ
สมองแล้วเนี่ยก็ยังมีหลอดเลือดที่คอนะครับหลอดเลือดในช่องอกนะครับ
อ๋อนวัตกรรมผ่าตัดหลอดเลือด
หลอดเลือดหัวใจนะครับหลอดเลือดช่องท้องที่โป่งแล้วแตกอัตราการเสียชีวิตสูงจนไปถึงหลอดเลือด
อืม โอ้ลดเรื่องหัวใจได้สูง
ตีบต่างๆ ไปถึงปลายแขนปลายขา
ปลื้ม
ก็สามารถจะรักษาได้
เก่งมากเลยอ่ะ
ห้องผ่าตัดไฮบริดโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
ห้องผ่าตัดไฮบริด
มีประโยชน์กับคนไข้ในกลุ่มโรคหลอดเลือดแดงโป่งพองในช่องท้อง
อ
และโรคหลอดเลือดืแดงอุดตันของแขนและขา
ม
โดยเฉพาะในส่วนของช่องท้องเนี่ยเราจะสามารถผ่าตัด
อ๋อ
ผ่านสายสวนหลอดเลือดในคนไข้ที่มีความเสี่ยงสูง ไม่สามารถผ่าตัดเปิดได้นะครับซึ่งการผ่าตัดผ่านสายสวนหลอดเลือดเหล่านี้จะต้อง
อ๋อ
อาหัวซอยเข้าไป
ใช้ เทคโนโลยีที่ซับซ้อนนะครับ ซึ่งห้องผ่าตัดไฮบริด
ใช่ใช่ค่ะ
ใช้กล้อง
เนี่ยจะสามารถ
ผ่าตัด
ลด
ลดอัตราการเสีย
ผ่านกล้อง
อัตรา
ชีวิต แล้วก็ลดปริมาณรังสีที่แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์จะได้รับนะครับ
อืม
รวมถึงสารทึบรังสีที่ฉีดเข้าตัวคนไข้
ดีต่อแพทย์มาก ๆ ค่ะ
ก็จะทำให้ภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัด ที่ในอดีตเนี่ยในการผ่าตัดเปิดเนี่ยลดลง นอกจากนี้ในส่วนของหลอดเลือดแดง
โอ้โฮ
ไม่มีแบบผู้ป่วยก็ไม่มีแผลใหญ่ด้วย
ส่วนปลายตีบตัน ของแขนและขาเนี่ยก็ยังช่วยให้ผ่าตัดเพิ่มเลือดได้อย่างรวดเร็วขึ้นแล้วก็ลดระยะเวลาในการผ่าตัด
เร็ว
และลดแผลที่จะเกิดขึ้นจากการผ่าตัดเปิดครับ
ใช่
หน่วยการผ่าตัดหัวใจและทรวงอกนะครับมีประโยชน์อยู่สามอย่างนะครับอันที่หนึ่งเลย
ลดแผล
นี่เดซหัวใจ
ที่ ชัดเจนที่สุดคือการผ่าตัดหลอดเลือดแดงใหญ่ในช่องอกนะครับก็คือโรคที่เป็นเส้นเลือดแดงโป่งพองหรือว่าเส้นเลือดแดงฉีกขาดเนี่ยการนำห้องไฮบริดมาใช้เนี่ย
อืม
ก็จะนำมาใช้ในการใส่ขดลวดเข้าไปเพื่อรักษาภาวะดังกล่าวในกลุ่มที่สองที่ห้องไฮบริดเนี่ยนำมาใช้ได้ก็คือในการรักษาโรคหัวใจเราสามารถนำมาใช้ทั้งการผ่าตัด
อืม
เปลี่ยนลิ้นหัวใจนะครับซ่อมหลอดเลือดหัวใจหรือว่าเรียกว่าบายพาสนะครับทำผ่าตัด
โอ้
ทำด้วยห้องผ่าตัด
ผ่านแผลเล็กนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นการใส่สายผ่านทางขดลวดได้เลยอวัยวะ
อ๋
โอ้โฮ
สุดท้ายที่เรานำมาใช้คือการผ่าตัดปอดนะครับปัจจุบันเราทราบไปแล้วว่าเรามีคนไข้ที่เป็นโรคก้อนในปอดหรือว่ามะเร็งปอดเพิ่มมากขึ้นเจอก้อนในปอดที่มีขนาดเล็ก
อ เก่ง อ๋อ
จะสามารถผ่าตัดออกมาได้เลย
ลงเรื่อยๆนะครับ
อืม
ซึ่งยิ่งขนาดเล็กลงเท่าไหร่เนี่ยการที่เราจะเจอก้อนในปอดเนี่ยก็จะยาก
ใช้กล้องใช้เข้าไป
ยากขึ้น
ขึ้นเท่านั้นนะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะโอ้
ซึ่งสมัยก่อนเราต้องไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก่อนแล้วค่อยมาผ่าตัดแต่ในปัจจุบันการใช้ห้องไฮบริดมาเนี่ยเราสามารถใช้
ใช่ ๆ ๆ
ซี ที สแกนในในห้องได้เลยเพราะฉะนั้นเวลาเราผ่าตัดเราสามารถจะหาก้อน
โอ้มีสแกนในห้องผ่าตัด
ล้ำ
ขณะเราผ่าตัดได้เลยนะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อคนไข้ทำให้เราสามารถผ่าตัดได้แม่นยำขึ้นแล้วก็แผลเล็กขึ้น
ล้ำมากค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ๆเป็นประโยชน์ต่อเราด้วย ด้วย เวลาเราไปหา
ช่วยหมอเออ
โอ้ ความรู้สึก
นะ
คือเยอะแยะมากมายมากๆอ่ะคุณลุงพูดก่อนสิความรู้สึก
รู้สึกเหมือนอย่างที่ลุงว่าเลยแบบเครื่องมือทันสมัยมากๆเหมือนอยู่ในโลกอนาคตเลยใช้ใช้อ่าเครื่องมือช่วยแพทย์หมอในการผ่าตัด มาไปพูด
โอเคสำหรับความรู้สึกของแบร์นะคะ คือความรู้สึกอันดับแรกนะคะ ต่อกับเครื่องมือทันสมัยนะคะ คือ ดีใจมากๆนะคะ ที่ปัจจุบันนี้ วงการการแพทย์เรามีการพัฒนามากยิ่งยิ่งขึ้นทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าแบบมีความมีความล้ำสมัยมีความไฮเทคมากๆ อันนี้ดีใจอันดับแรก ดีใจอันดับที่สองก็คือดีใจให้กับคุณหมอนะคะ เพื่อช่วยให้การทำงานของคุณหมอง่ายมากขึ้นกับโรคที่มันยากๆอะค่ะ เราสามารถผ่าตัดได้ โดยที่ไม่ต้องจำเป็นต้องผ่าตัดเปิดอีกแล้วดีใจอันที่สามนะคะ
ผ่าตัดเปิดอืม
ก็คือดีใจกับ
ผู้ป่วย
คนไข้ผู้ป่วยนะคะ
อืม
ที่แบบเขามีการรักษาที่ดีขึ้น มีการมีโอกาสเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า มีโอกาสที่จะแบบรักษา
หายดี
ในโรคยากๆได้หายได้ได้ได้มากขึ้นนะคะ
เออ
นี่ก็คืออีกหนึ่งนวัตกรรมที่ทำให้วงการการแพทย์ต้องสะเทือนค่ะ คือแห่งแรกในเอเชียเลยนะคะ แบร์ก็อยากให้มาที่ลาวมากๆเลยนะคะ เพื่อจะแบบเนาะเพื่อจะพัฒนาต่อไปในอนาคตได้มากๆเยอะๆเลยค่ะ
ใช่
รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ที่วงการการแพทย์ของเราทั่วโลกนะคะ เริ่มพัฒนาแล้วก็วงการการแพทย์ของไทยก็พัฒนามากๆเลยนะสำหรับความรู้สึกของแบร์นะคะ คือมีความรู้สึกดีใจอย่างมากกับทุกๆด้านเลยค่ะ โอเคนะคะ คลิปเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ คุณลุงคะถ้าในอนาคตนะคะ เราไปเรียนศัลยกรรมนะ เราไปเรียนแพทย์ศัลย์นะคะ
เออ
เราก็อยากจะมีโอกาสนะ ได้จับต้องกับอุปกรณ์แบบนี้บ้างนะคะ ถ้าในอนาคตเราอาจจะได้ใช้แล้วมั้ง <laughs> ก็ไม่รู้นะคะว่าตอนที่เราจบไปจะมีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นอะไรอีกบ้างนะคะโอเคมาถึงนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูจนจบคลิป คลิปเราก็ค่อนข้างจะไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ คลิปจะสั้น แต่ว่าจะ
ความรู้
ค่อนข้างที่อาจจะอัดแน่นความรู้ความรู้สึกและก็ความนวัตกรรมที่ทันสมัยไฮเทคต่างๆนะคะ
อืม
ให้ทุกคนได้มี เขาเรียกว่า มุมมองที่กว้างขึ้นนะคะ เกี่ยวกับวงการการแพทย์ ขอบใจทุกคนเนาะมาฮอนนี่กาแบ๊และก็ลุงเนาะขอขอบใจทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิปอ่าให้ลุงส่งท้ายซะ
ขอให้คนที่เบิ่งคลิปนี้เนาะมีแต่ความสุขแล้วก็เฮงๆมันมา รวยๆค้าขายก็รวยๆเด้
อื
อประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานโอเค
ม โอเค อ่ะคลิปนี้เฮากะหมดเพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย
สบายดี